ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มีกับช่องวาวา ซากุระ Channel กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราเนี่ยนะคะ ก็จะมาสอนทำกระเป๋าสะพายข้างกันนั่นเองค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปเริ่มสอนกันเลย อันดับแรกนะคะกดเข้าเมนูเลยค่ะ แล้วก็กด Chara Edit เลยนะคะ กดเข้าไปใน Chara Edit แล้วก็กด Item Edit เลยค่ะ กด Item Edit นะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ แล้วให้ทุกคนนะคะ ก็เลื่อนหาตรงนี้เลยนะคะ เลื่อนหาตรงนี้เลย แล้วก็กดนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ทุกคนปรับแต่งเอาเองนะคะต่อไปนะคะทุกคนให้ทุกคนกดตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนที่กดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะไปเอากระเป๋ากันนั่นเองค่ะ ทุกคนกดเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคน ก็ให้ทุกคนเลื่อนหากระเป๋าที่ทุกคนชอบเลยนะคะ ทุกคนทุกคนจะใช้กระเป๋าอันไหนก็ได้นะคะ ทุกคนหรือว่าจะใช้ตามเราก็ได้นะคะ เราเนี่ยนะคะจะใช้เป็นกระเป๋าใบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นกระเป๋าใบนี้นะคะ พอทุกคนเอากระเป๋ามานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกคนปรับแต่งเอาเองเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปปรับแต่งกันเลยโอเคค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนนั่นก็คือขั้นตอนเปลี่ยนสีนั่นเองค่ะทุกคนทุกคนจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนเราจะเอาเป็นสีอันนี้เลยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมเปลี่ยนสีสายสะพายด้วยนะคะ ทุกคน นี่เลย มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปทำกันดูด้วยนะคะ นี่เลยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังปรับแล้วยังไม่ชอบเนี่ยนะคะ ก็สามารถปรับได้ใหม่เลยนะคะ ทุกคนปรับใหม่ได้เลยนะคะ นี่เลย ก็ปรับตามใจชอบเลยนะคะ ปรับจนกว่าจะชอบนะคะ ก็พอปรับเสร็จเนี่ยนะคะ ก็ลองดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะ นี่เลยนะคะ พอเราปรับเสร็จนะคะ มันเนี่ยนะคะก็จะเป็นกระเป๋าเลยนะคะ ที่เราเดินเบาเนี่ยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินแรงเนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดปัญหาแบบไม่เนียนนะคะทุกคน นี่เลยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบุยจุ๊บจุ๊บ